มีช่วงหนึ่งของการเดินทางที่โลกไม่ได้ส่งสัญญาณเข้ามาหาคุณอย่างเดียว แต่หัวใจของคุณเริ่มส่งสัญญาณกลับไปบอกคุณเองด้วยว่า อะไรคือสิ่งที่ใช่จริงๆในชีวิตนี้ และมันไม่ใช่เสียงดัง ไม่ใช่แรงที่ผลักคุณแบบรุนแรงเหมือนเมื่อก่อน แต่เป็นเสียงเบาๆ ที่คุณจะได้ยินก็ต่อเมื่อใจหยุดวิ่งตามสิ่งที่ไม่ใช่ มันคือช่วงที่คุณเริ่มรู้สึกว่า ความอยากบางอย่างที่เคยทำให้หนัก มันกลับเริ่มเบาลงเอง โดยที่คุณไม่ต้องพยายามตัดใจ หรือพยายามควบคุมมันเลย เพราะความอยากที่เกิดจากความกลัว มักจะทำให้ใจนั้นคับแคบ ร้อนรุ่ม และต้องได้ตอนนี้ แต่ความอยากที่เกิดจากแก่นของตัวตนจริง จะทำให้ใจนิ่งขึ้นกว่าที่เคย ไม่เร่ง ไม่ดิ้น ไม่บีบ แค่รู้สึกว่า ถ้าได้มันดี และถ้าไม่ได้ ก็ไม่ได้ทำให้ใจของเรานั้นหายไปจากตัวเอง ในภาวะแบบนี้ คุณจะสังเกตเห็นชัดเจนว่า อะไรที่คุณเคยต้องตามให้ทัน แท้จริงแล้ว มันไม่ได้ช่วยพาให้คุณเติบโต แต่อะไรที่คุณไม่ต้องตาม กลับเริ่มขยับเข้ามาใกล้ทีละนิด ในจังหวะที่คุณพร้อมจะรับ นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่งของนักรบ เพราะเป็นจุดที่คุณเห็นได้ด้วยตัวเองว่า ความอยากที่แท้ไม่ได้ทำให้คุณหนัก แต่มันทำให้คุณลอยขึ้น เหมือนมีพื้นที่ในใจเพิ่มขึ้นสำหรับสิ่งที่ใช่จริงๆ โดยไม่ต้องบอกใคร ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องรีบให้ใครเข้าใจ และเมื่อคุณเริ่มเห็นความต่างระหว่าง สิ่งที่หัวใจต้องการ เพราะเป็นตัวคุณกับสิ่งที่หัวใจเคยอยาก เพราะกลัวว่าจะไม่มี คุณจะเริ่มเดินบนเส้นทางที่เบากว่า นิ่งกว่า ชัดกว่า และตรงกับพลังของคุณจริงๆ แบบไม่ฝืนตัวเอง มีบางเสียงในใจที่คุณเคยคิดว่าเป็นความต้องการจริงของตัวเอง เพราะมันดัง มันชัด มันเร่ง และทำให้คุณรู้สึกว่าต้องได้ตอนนี้ ไม่อย่างนั้นจะหายใจไม่เต็มปอด แต่พอใจของคุณนั้นนิ่งขึ้น คุณจะเริ่มฟังออกเองว่า เสียงนั้นมันไม่ใช่ความต้องการของปัจจุบัน แต่มันคือเสียงของความอยากเก่าที่เคยเกิดขึ้น ตอนที่คุณยังกลัว ตอนที่คุณยังไม่มั่นใจ ตอนคุณยังคิดว่าตัวเองนั้นไม่พอ ความอยากเก่าเป็นแบบนั้นเสมอ มันเร่ง มันกดดัน มันทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าไม่ได้ คุณจะเสียอะไรบางอย่างไป มันทำให้คุณวิ่งแทนที่คุณจะเดินด้วยจังหวะที่แท้จริงของตัวเอง แต่วันนี้คุณเริ่มฟังออกแล้วว่า เสียงแบบนั้นมีน้ำหนักของความกลัวซ่อนอยู่ และทันทีที่คุณจับแรงสั่นนั้นได้ คุณจะรู้เลยว่าเสียงนี้ไม่ใช่ของจริง มันไม่ใช่แรงดึงจากข้างใน มันคือเงาของอดีตที่ยังติดค้างอยู่ในจิต ในภาวะแบบนี้เอง คุณจะเริ่มแยกแยะได้ง่ายขึ้นว่า ความอยากที่แท้นั้นใจจะเบา ความอยากเพราะกลัวใจจะหนัก ความอยากที่แท้ไม่เร่ง ความอยากเพราะกลัวต้องเดี๋ยวนี้ ความอยากที่แท้ไม่ทำให้สูญเสียตัวเอง ความอยากเพราะกลัวทำให้คุณเล็กลงทุกครั้งที่ตามมัน น่าสนใจมากที่คุณไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรมากมาย แค่สังเกตความรู้สึกหลังเสียงนั้นมันดังขึ้น คุณก็จะรู้ได้ทันทีว่าเสียงนั้นมันมาจากไหน และนี่ไม่ใช่การปฏิเสธความอยาก แต่มันคือการเห็นต้นกำเนิดของมันอย่างชัดเจน จนคุณไม่หลงไปเดินตามเส้นทางเดิมที่เคยทำให้คุณนั้นเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว ในวินาทีที่คุณฟังออก คุณจะรู้สึกเหมือนโลกนั้นสดใสขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะทุกอย่างมันชัดเจน แต่เพราะคราวนี้คุณไม่ต้องวิ่งตามเสียงที่ผิดอีกต่อไปแล้ว วันที่ 243 เมื่อคุณเริ่มแยกออกว่าอะไรคือของจริง อะไรคือของที่เคยอยากเพราะกลัว เพราะความอยากที่แท้ไม่เคยทำให้หนัก มีแต่ทำให้เบา เมื่อคุณเริ่มฟังออกว่าเสียงไหนคือความอยากเก่า สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาไม่ใช่การตัดความอยากนั้นทิ้งไปทั้งหมด แต่มันคือการที่ความอยากที่แท้เริ่มลอยขึ้นมาจากก้นบึ้งของใจอย่างช้าๆ เหมือนสิ่งที่เคยถูกทับไว้ใต้ชั้นของเสียงที่มันฟุ้ง เสียงที่กลัว เสียงที่เร่ง เริ่มมีพื้นที่โผล่ขึ้นให้คุณเห็นชัดขึ้นทีละนิด ความอยากที่แท้มีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่ง มันไม่เคยผลักคุณ แต่มันรอคุณ มันไม่เร่ง ไม่บังคับ ไม่ทำให้คุณนั้นแคบลง แต่ทำให้คุณหายใจได้ลึกขึ้นกว่าเดิม คุณจะรู้สึกเลยว่า มันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ใจสั่น แต่มันทำให้ใจนิ่ง ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณต้องรีบ แต่มันทำให้คุณอยากค่อยๆเดินไปหา ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณกลัวจะพลาด แต่มันทำให้คุณนั้นพร้อมที่จะเติบโตไปกับมัน ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการการยอมรับ แต่มันคือสิ่งที่ใจของคุณยอมรับตัวเองได้มากขึ้นเมื่อเดินไปหามัน สิ่งที่น่าสังเกตคือ ความอยากแท้จะไม่มาแบบเสียงดัง มันมาแบบความรู้สึกที่สงบแต่หนักแน่น เหมือนแรงลมอุ่นที่พัดเข้ามา แล้วคุณรู้ทันทีว่า นี่แหละทิศที่ฉันควรเดินไป และที่น่าทึ่งที่สุดคือ ความอยากแท้ไม่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนต้องการให้โลกมอบอะไรให้ แต่มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณพร้อมที่จะมอบบางอย่างให้โลกแทน พร้อมจะสร้าง พร้อมจะเติบโต พร้อมจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นกว่าที่เคย มันคือความอยากที่ทำให้คุณนั้นขยายตัวเอง ไม่ใช่หดตัว ทำให้คุณมั่นใจขึ้น ไม่ใช่หวาดกลัว ทำให้คุณเบาสบาย ไม่ใช่หนักกดทับเหมือนก่อน และในวินาทีที่คุณเริ่มรู้สึกว่า ฉันไม่ต้องวิ่งตามอะไร แต่ฉันอยากเดินไปทางนี้จริงๆ นั่นคือสัญญาณที่ชัดที่สุดว่า ความอยากแท้กำลังแยกตัวขึ้นมา ให้คุณเห็นเต็มๆ ไม่รีบอธิบายอะไรเลย มาดูเทคนิค 3 เทคนิคของนักรบ การเดินตามความอยากแท้ โดยไม่หันไปตามความกลัว เมื่อคุณเริ่มแยกออกแล้วว่าอะไรมันคือความจริง ขั้นตอนต่อไปของนักรบ ไม่ใช่การผลักความกลัวออกไป แต่มันคือการเดินตามความอยากแท้ให้มั่นคง โดยไม่ให้ความอยากที่เกิดจากความกลัวนั้น ดึงคุณกลับไปในเส้นทางเดิม และนี่คือ 3 ทักษะที่นักรบต้องใช้ในช่วงนี้ ทักษะที่ทำให้การเดินของคุณนั้น เบา คม และตรงที่สุด เทคนิคที่ 1 แยกแรงสั่นจากแรงนิ่ง ฟังพลังของความอยากให้ขาด สิ่งที่มาจากความกลัวจะทำให้ใจนั้นสั่น สิ่งที่มาจากตัวตนจริงจะทำให้ใจนิ่ง นักรบต้องแยกให้ขาดตั้งแต่ความรู้สึกแรก วิธีการฝึกทุกครั้งที่เกิดความอยากให้หยุด 5 วินาที ฟังแค่ความรู้สึกแรกหลังจากคำถามนี้ สิ่งนี้ทำให้ฉันนิ่งหรือสั่น ถ้านิ่งมันคือใช่ ถ้าสั่นมันคือความอยากเก่าที่มาจากความกลัว ตัวอย่าง คุณอยากเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ถ้าความคิดนั้นทำให้หายใจได้ลึกขึ้น นี่คือความอยากแท้ แต่ถ้ามันทำให้แน่นหน้าอก กลัวช้า นี่คือความอยากเก่า หากอยากติดต่อใครสักคน ถ้าใจสงบ นี่คือแรงดึงจริง แต่ถ้าใจนั้นรีบ มันคือกลัวเสียหรือกลัวพลาด เทคนิคที่ 2 เดินก้าวเล็กที่สุดที่ไม่ทำให้หนัก ความอยากแท้ไม่เคยรีบ ถ้ามันเป็นของจริง มันจะรอคุณได้ นักรบจึงเดินด้วยก้าวที่เบาแต่คม แทนที่จะพุ่งเพราะตื่นเต้น วิธีการฝึกเลือกทำเพียงก้าวเล็ก1ก้าวต่อ1วัน หลักคือก้าวนั้นต้องไม่ทำให้ใจนั้นหนัก หยุดทันทีถ้าเริ่มรู้สึกว่ากำลังเร่งเพราะความกลัว ตัวอย่างอยากเริ่มทำงานด้านใหม่ ไม่ต้องลงคอร์สใหญ่ แค่หาข้อมูลเพียงแค่ 10 นาที หากอยากเปิดธุรกิจเล็กๆ ไม่ต้องพร้อมทุกอย่าง เริ่มจากจดไอเดีย 3 ข้อ อยากสื่อสารกับใครบางคน ไม่ต้องทักยาวๆ ส่งเพียงประโยคเดียวที่จริงที่สุดในใจ เทคนิคที่ 3 ดูผลหลังการขยับ โลกตอบยังไง ใจตอบอย่างนั้น สิ่งที่ใช่จะทำให้หลังการขยับนั้นมันเบา สิ่งที่ไม่ใช่จะทำให้หลังการขยับมันหนัก นี่คือเครื่องมือที่วัดแล้วแม่นที่สุดในเส้นทางของนักรบ วิธีการฝึกหลังจากทำก้าวเล็กๆให้ดู2อย่างนี้ อย่างแรกใจตอบอย่างไร หากใจนั้นตอบเบา แปลว่าสิ่งที่ทำนั้นตรงกับตัวคุณ แต่หากมันหนักนั่นคือก้าวที่มีความกลัวปน อย่างที่สองโลกตอบยังไง หากมันไหลแสดงว่ามันสอดคล้อง แต่หากติดขัดให้หยุดไม่ฝืน ตัวอย่างหลังส่งข้อความไปหาคนคนหนึ่ง ถ้าใจโล่งให้เดินต่อ แต่ถ้าใจนั้นตึง นั่นคือก้าวจากความกลัว หลังลองทำงานสายใหม่ ถ้าเหตุการณ์รอบตัวสนับสนุน นั่นคือคุณมาถูกทิศ แต่ถ้าติดสะดุดทุกเรื่อง ให้ดูใหม่ว่านี่คือความอยากหรือความกลัว ความอยากแท้ไม่เคยขอให้คุณรีบ ไม่เคยทำให้คุณหนัก และไม่เคยทำให้คุณหายจากตัวเอง ถ้าคุณเดินตามมันด้วยก้าวที่นิ่งและเบาพอ มันจะพาคุณไปถึงที่ที่คุณควรอยู่ โดยไม่ต้องกลับไปเป็นคนที่วิ่งตามความกลัวอีกต่อไป สรุปกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่ 1 แยกแรงสั่นจากแรงนิ่ง นักรบไม่เดินตามเสียงดัง แต่เดินตามแรงนิ่งที่ไม่ผลัก ไม่เร่ง เพราะสิ่งที่มาจากแก่นจะทำให้ใจสงบเสมอ เทคนิคที่ 2 เดินก้าวเล็กที่สุดที่ไม่ทำให้หนัก ความอยากแท้จะรอได้ นักรบจึงเดินอย่างแม่นยำ ไม่วิ่ง เพราะตื่นเต้นหรือกลัวช้า เทคนิคที่ 3 ดูผลหลังการขยับ สิ่งที่ใช่จะทำให้คุณนั้นเบาหลังลงมือ สิ่งที่ไม่ใช่จะทำให้คุณหนักขึ้นทันที ความอยากที่แท้จะพาคุณเดินไปข้างหน้าโดยไม่ต้องผลัก ความอยากเพราะความกลัวจะพาคุณวนกลับไปที่เดิมโดยไม่รู้ตัว นักรบที่แท้คือคนที่ฟังความต่างนี้ออก และเลือกเดินตามความอยากที่ทำให้เบา ไม่ใช่ความอยากที่ทำให้หนัก เมื่อคุณเริ่มฟังออกแล้วว่า เสียงไหนคือความอยากแท้ และเสียงไหนคือความอยากเก่า บางอย่างในใจของคุณก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ สิ่งที่เคยเร่งคุณเริ่มเบาลง สิ่งที่เคยบีบใจเริ่มคลาย สิ่งที่เคยรู้สึกว่าต้องได้เดี๋ยวนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ถ้ามามันก็ดี แต่ถ้าไม่มาใจของคุณก็ไม่ได้หายไปจากตัวเอง เหมือนแต่ก่อน นี่คือสัญญาณที่ชัดที่สุดว่าคุณกำลังเดินออกจากเส้นทางที่ถูกสร้างด้วยความกลัว ไปสู่เส้นทางที่ถูกสร้างด้วยตัวตนจริงของคุณ และในความเบานั้นคุณจะเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่น่าสนใจมาก โลกเริ่มตอบสนองคุณด้วยความนิ่งแบบเดียวกับที่อยู่ในตัวของคุณ เหมือนสนามรอบตัวค่อยๆปรับคลื่นของมันให้ตรงกับคลื่นในใจคุณ ไม่ใช่เพราะคุณพยายามดึงมัน แต่เพราะคุณหยุดส่งสัญญาณที่คลาดเคลื่อนออกไปแล้ว นี่คือจังหวะใหม่ที่คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่าสิ่งที่ใช่เริ่มโผล่ขึ้นมาพอดีในเวลาที่ใช่ ทีละจุด ทีละชิ้น เหมือนชิ้นส่วนของภาพใหญ่ที่เคยกระจัดกระจายอยู่รอบตัว ค่อยๆเดินเข้ามา เชื่อมต่อกันเอง ตามจังหวะของหัวใจที่นิ่งขึ้นของคุณ และในวันต่อไป คุณจะได้เห็นว่าอะไรคือของจริง และอะไรคือเสียงที่ทำให้คุณนั้นหนัก ต่อจากนี้คุณจะได้เห็นภาพที่ลึกกว่านั้น ว่าเมื่อคุณเดินด้วยความอยากที่แท้จริง สิ่งที่อยู่บนเส้นทางนั้นจะเริ่มเข้ามาหากันเอง โดยไม่ต้องจัดวาง ไม่ต้องเร่งรัด ไม่ต้องบังคับให้อะไรเป็นแบบแผน เพราะเส้นทางที่ถูกมันไม่เคยต้องฝืนให้ชัด มันชัดขึ้นเองเมื่อคุณนิ่งพอจะเห็น พบกันวันที่ 244 เมื่อสิ่งที่ใช่เริ่มเชื่อมต่อกันเองทีละจุด เพราะเมื่อภายในของคุณนั้นนิ่งพอ เส้นทางภายนอกจะเริ่มประกอบตัวเหมือนชิ้นส่วนที่รอเวลามานาน